ตอนนี้สงครามยูเครนรัสเซียกำลังเดือดอีกระลอกครับ เมื่อคืนที่ผ่านมากรุงเคียฟถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากสุดในรอบหลายเดือน เสียงระเบิดดังต่อเนื่องกลางดึก หลายเขตในเมืองไฟดับทั้งแถบ ส่วนยูเครนเองก็ไม่อยู่เฉย ตอบโต้ทันที ยิงโดรนและจรวดสวนกลับไปยังพื้นที่ชายแดนของรัสเซียอย่างดุเดือด นี่คืออีกหนึ่งคืนที่ทั้งโลกจับตา เพราะเป็นการปะทะกันแบบหนักจริงๆ หลังจากช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายเหมือนจะกำลังเตรียมเคลื่อนไหวบางอย่างใหญ่กว่านี้ และที่น่ากลัวกว่านั้น คือรายงานจากหลายสำนักบอกตรงกันว่า รัสเซียใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ ที่มีพลังทำลายสูงกว่าที่เคยใช้ในเคียฟมาก่อนหน้านี้ ฝั่งยูเครนประกาศเลยว่าสามารถยิงสกัดได้กว่า 80% ของขีปนาวุธและโดรนที่รัสเซียส่งมา แต่ก็ยังมีบางลูกที่ทะลุแนวป้องกันเข้าไปถึงชานเมืองทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ส่วนรัสเซียเองก็ออกมาบอกว่า นี่คือการตอบโต้ทางทหารต่อการโจมตีของยูเครนในเขตเบลโกรด ซึ่งเป็นฝั่งรัสเซียติดชายแดนยูเครน เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง และไม่มีใครถอย คืนนี้ผมจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในแนวรบล่าสุด และทำไมสถานการณ์นี้ถึงกลายเป็นสัญญาณว่า ฤดูหนาวนี้อาจเป็นช่วงที่สงครามร้อนแรงที่สุดในรอบปี ใครที่ติดตามสงครามนี้มาตลอดอย่าเพิ่งรีบข้ามนะครับ เพราะคืนนี้เราจะคุยกันครบทุกมุม ทั้งด้านยุทธศาสตร์ การเมือง และมุมมองของประชาชนในยุโรปกับรัสเซีย ที่ตอนนี้เริ่มเสียงแตกหนักกว่าเดิมอีก
เอาละครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาดูภาพรวมของเหตุการณ์เมื่อคืนกันก่อน ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และทำไมถึงแรงขนาดนี้ เมื่อคืนวันที่ 26 ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 27 ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่นเคียฟ รัสเซียยิงขีปนาวุธและโดรน โจมตีเป้าหมายในหลายเมืองของยูเครน โดยเฉพาะกรุงเคียฟ เมืองดนีโปร และโอเดสซา ยูเครนระบุว่ามีโดรนมากกว่า 70 ลำ และขีปนาวุธอีกหลายลูก ถูกปล่อยเข้ามาเกือบพร้อมกัน เพื่อกดดันระบบป้องกันทางอากาศให้ทำงานหนักจนพลาด ฝั่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงว่า นี่เป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ ต่อการที่ยูเครนส่งโดรนเข้าไปโจมตีโรงงานน้ำมันในเมืองเบลกรอด และสนามบินทางตอนใต้ของรัสเซียเมื่อวันก่อน ซึ่งถือว่าเป็นการรุกล้ำดินแดนรัสเซียโดยตรง ฝั่งยูเครนเองก็ไม่เถียงครับ เขายอมรับว่าใช้โดรนทำภารกิจในเชิงรบจริง แต่ยืนยันว่าเป้าหมายทั้งหมดเป็นโครงสร้างทางทหาร ไม่ได้โจมตีพลเรือน ขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็ออกมาพูดในสุนทรพจน์ประจำคืนว่า รัสเซียยังคงใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธต่อประชาชนยูเครน แต่เราไม่ยอมแพ้ ส่วนบรรยากาศในเคียฟเมื่อคืนนี้ตามรายงานจาก BBC บอกว่า เสียงไซเรนเตือนภัยดังต่อเนื่องกว่า 3 ชั่วโมง ผู้คนต้องลงไปหลบในสถานีรถไฟใต้ดินเหมืองช่วงต้นสงคราม ภาพจากสื่อท้องถิ่นเห็นชัดเลยครับ ควันลอยขึ้นเหนืออาคารสำนักงานหลายแห่ง และเศษซากขีปนาวุธตกกระจายตามถนน ในมุมของรัสเซีย สำนักข่าว Tass รายงานอีกมุมหนึ่ง บอกว่าการโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายจำกัดและแม่นยำ เพื่อทำลายฐานซ่อมอาวุธ และศูนย์ควบคุมโดรนของยูเครน ซึ่งรัสเซียอ้างว่าได้รับข้อมูลจากสายข่าวในพื้นที่ เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างพูดคนละเวอร์ชั่น แต่สิ่งที่เห็นตรงกันคือ นี่ไม่ใช่แค่การปะทะเฉพาะจุด แต่มันเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่ทำให้สถานการณ์น่ากังวลยิ่งกว่าคือ มีรายงานว่าระบบไฟฟ้าในบางพื้นที่ของยูเครน เริ่มมีปัญหาอีกครั้ง โดยเฉพาะภาคกลางและตะวันออก ซึ่งเป็นสัญญาณว่ารัสเซียอาจกลับมาใช้ยุทธศาสตร์เดิม ตัดพลังงานก่อนฤดูหนาว เพื่อกดดันขวัญกำลังใจของประชาชน
หลังการโจมตีเมื่อคืน สถานการณ์วันนี้ในยูเครนยังคงตึงเครียดครับ เคียฟกลับมามีไฟฟ้าใช้บางส่วน แต่ระบบขนส่งใต้ดินยังปิดบางสายเพื่อซ่อมแซมความเสียหายจากแรงระเบิด เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 9 คน บาดเจ็บกว่า 40 คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนในกรุงเคียฟและเมืองโอเดสซา ทางด้านกองทัพยูเครนแถลงในเช้าวันนี้ว่า สามารถยิงสกัดโดรนรัสเซียได้ถึง 64 จาก 73 ลำ ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพระบบป้องกันดีขึ้นมากกว่าปีก่อน ยูเครนยังเผยด้วยว่ามีการสวนกลับทันทีเมื่อคืน โดยส่งโดรนเข้าไปโจมตีเป้าหมายในรัสเซียตอนใต้ รวมถึงคลังเชื้อเพลิงในเมืองคูสก์และโรงเก็บกระสุนในเบลโกรด ฝั่งรัสเซียบอกว่าถูกยิงตกเกือบทั้งหมด แต่ภาพจากโซเชียลรัสเซียเองมีควันดำพวยพุ่งขึ้นจริงในบางพื้นที่ สรุปง่ายๆ คือ เมื่อคืนนี้ทั้งสองฝั่งยิงใส่กันทั้งคืน ไม่ใช่การรุกครั้งใหญ่แบบสงครามภาคพื้นดิน แต่เป็นสงครามโดรนและขีปนาวุธเต็มรูปแบบที่ขยายมาหลายจุดทั่วประเทศยูเครน และแนวชายแดนรัสเซีย สิ่งที่น่าสนใจคือ ฝั่งรัสเซียเริ่มกลับมาใช้ยุทธศาสตร์แบบก่อกวนหลายทิศ ตามรายงานจาก Reuters เขายิงโดรนจากทั้งฝั่งทะเลดำและชายแดนทางเหนือพร้อมกัน เพื่อให้ระบบเรดาร์ยูเครนจับยาก ซึ่งเป็นเทคนิคที่รัสเซียเริ่มใช้บ่อยขึ้นช่วงนี้ และมีข่าวลือว่าโดรนรุ่นใหม่ที่ใช้เมื่อคืน เป็นรุ่นที่มีระบบแจมสัญญาณต้านการสกัดของยูเครนได้บางส่วน ขณะเดียวกันฝั่งยูเครนก็ไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวครับ เซเลนสกี้ออกมาพูดในคลิปสั้นเมื่อคืน ว่าทุกการโจมตีของรัสเซียจะได้รับการตอบกลับแบบสาสม พร้อมทั้งยืนยันว่ายูเครนจะเพิ่มกำลังการผลิตโดรน และขีปนาวุธระยะไกลของตัวเองให้มากขึ้นในช่วงสิ้นปี มีการคาดการณ์ว่า โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีจากยุโรปและอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เริ่มเปิดฐานผลิตในโปแลนด์และสโลวาเกีย
ฝั่งรัสเซียก็ไม่ยอมน้อยหน้า โฆษกรัฐบาลดิมิทรี เปสคอฟแถลงว่ายูเครนกำลังเสี่ยงนำสงครามเข้าสู่ระดับที่รัสเซียต้องตอบสนองด้วยอาวุธที่รุนแรงกว่า ซึ่งประโยคนี้ถูกสื่อยุโรปจับตาอย่างหนัก เพราะมันอาจสื่อถึงการเตรียมใช้ขีปนาวุธยุทธศาสตร์ หรืออาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธฐากิที่รัสเซียเคยขู่ไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ คือท่าทีของนาโตเช้าวันนี้เจนสโตเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโตออกมาเรียกร้องให้ประเทศสมาชิก เพิ่มการสนับสนุนทางอากาศให้ยูเครนโดยด่วน โดยเฉพาะระบบสกัดโดรนและขีปนาวุธ เขาบอกว่ารัสเซียกำลังทดสอบขีดจำกัดของเราว่ายุโรปจะช่วยยูเครนได้แค่ไหน ในขณะเดียวกันฝั่งยุโรปก็เริ่มเสียงแตกครับ บางประเทศอย่างเยอรมนีและฝรั่งเศสเห็นด้วยกับการช่วยยูเครนเพิ่ม แต่ประเทศอื่นๆ อย่างฮังการีหรือสโลวาเกียเริ่มลังเล บอกว่าควรหันไปเจรจาแทนการเพิ่มอาวุธ ซึ่งความเห็นที่ไม่ตรงกันนี้ทำให้บรรยากาศการประชุมยุโรปในสัปดาห์หน้า น่าจะร้อนแรงไม่แพ้แนวรบจริงเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้คือภาพของสงครามในตอนนี้ไม่ได้เงียบ ไม่ได้จบ แต่กลับเข้าสู่ช่วงที่ทั้งสองฝั่งเริ่มเดินเกมแรงอีกครั้ง ทั้งในสนามรบและโต๊ะการเมือง และถ้ามองตามแนวโน้มที่นักวิเคราะห์หลายคนพูดไว้ ฤดูหนาวปีนี้อาจไม่ใช่ช่วงพักรบ แต่คือการเปิดศึกในมิติใหม่ ที่จะตัดสินว่าฝ่ายไหนจะหมดแรงก่อนกัน
ทีนี้หลังจากสงครามเมื่อคืนมันไม่ได้จบแค่ในสนามรบนะครับ เพราะผลกระทบเริ่มกระจายออกไปทุกทิศ ทั้งต่อประชาชนในยูเครน ฝั่งรัสเซียเอง รวมไปถึงยุโรปที่อยู่ใกล้ แต่ก็หนีไม่พ้น ฝั่งยูเครน ชีวิตคนธรรมดากลับมาอยู่ในโหมดสงครามเต็มตัว ในเคียฟตอนนี้คนต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบช่วงต้นสงครามอีกครั้งครับ คือพอได้ยินเสียงไซเรน ก็ต้องรีบลงหลบในสถานีใต้ดิน หลายครอบครัวเริ่มกักตุนอาหารอีกครั้ง เพราะกลัวว่าระบบไฟฟ้าและน้ำจะโดนโจมตีซ้ำ ตามรายงานจาก Kyiv Independent มีประชาชนราว 50,000 คน ที่ไม่มีไฟใช้ชั่วคราวเมื่อคืนนี้ ส่วนใหญ่ในเขตตะวันออกของเคียฟ โรงเรียนหลายแห่งก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์ และที่น่าห่วงคือโรงพยาบาลในบางเมืองมีปัญหาไฟตกทำให้เครื่องมือแพทย์บางอย่างใช้งานไม่ได้ ต้องย้ายผู้ป่วยหนักไปที่อื่นชั่วคราว เรียกได้ว่าประชาชนยังไม่ทันฟื้นเต็มที่จากสงครามปีก่อน ก็ต้องกลับมาอยู่ในความเสี่ยงอีกครั้ง ฝั่งรัสเซีย ประชาชนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันกลับบ้าน ขณะเดียวกัน ฝั่งรัสเซียเองก็เริ่มเจอผลกระทบจากการสวนกลับของยูเครนครับ เมื่อคืนเมืองเบลกรอดกับคูสก์มีเสียงระเบิดดังหลายจุด เพราะโดรนยูเครนโจมตีคลังน้ำมันและโรงเก็บกระสุน ถึงแม้รัสเซียจะบอกว่าสกัดได้ส่วนใหญ่ แต่ภาพจากโซเชียลของคนในพื้นที่เห็นได้ชัดว่า มีไฟไหม้ใหญ่หลายจุดจริง ประชาชนรัสเซียเริ่มไม่พอใจครับ เพราะตอนแรกเขาเชื่อว่าสงครามจะไม่เข้ามาถึงบ้านตัวเอง แต่ตอนนี้โดรนจากยูเครนเริ่มบินเข้าใกล้เมืองในรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ หลายเมืองเริ่มติดตั้งระบบป้องกันทางอากาศเพิ่ม โดยเฉพาะมอสโก ซึ่งสื่อรัสเซียเองก็ยอมรับว่าต้องกลับมาอยู่ในโหมดเตรียมพร้อมทุกคืน อย่างไรก็ตามฝั่งรัฐบาลรัสเซียยังคงพยายามคุมกระแส บอกว่านี่เป็นภารกิจปกติของการป้องกันประเทศ แต่ถ้าดูจากท่าทีของประชาชนในโซเชียลนะครับ เริ่มมีเสียงเรียกร้องว่าเมื่อไหร่สงครามจะจบมากขึ้นจริงๆ ฝั่งยุโรป แรงกระเพื่อมทั้งด้านพลังงานและการเมือง ในยุโรปเองผลกระทบเริ่มเห็นชัดเจนในตลาดพลังงาน ราคาก๊าซธรรมชาติและน้ำมันในยุโรปดีดขึ้นกว่า 6% ภายในวันเดียว หลังมีข่าวโจมตีใหญ่เมื่อคืน เพราะนักลงทุนกลัวว่ารัสเซียจะเริ่มกดดันด้านพลังงานอีกครั้ง หลายประเทศรีบเรียกประชุมฉุกเฉินเรื่องแหล่งสำรองก๊าซ โดยเฉพาะเยอรมนีและโปแลนด์ที่พึ่งพาพลังงานนำเข้ามาก ด้านการเมืองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน พรรคฝ่ายค้านในบางประเทศเริ่มออกมาวิพากษ์ว่าการช่วยยูเครนมากเกินไปทำให้ยุโรปเสี่ยงโดนลูกหลงทางเอกทิศ แต่ในอีกด้านผู้นำอย่างฝรั่งเศสและอังกฤษกลับยืนยันว่ายิ่งรัสเซียโจมตีพลเรือนมากเท่าไหร่ ยุโรปยิ่งต้องยืนข้างยูเครนให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น เรียกได้ว่าสงครามนี้ไม่ได้แบ่งแค่สองฝั่งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แต่เริ่มแบ่งแนวคิดภายในยุโรปด้วย ผลกระทบเชิงโลก ความกังวลเรื่องนิวเคลียร์กลับมา นักวิเคราะห์จาก Al Jazeera กับ CNN ชี้ตรงกันว่า การโจมตีรอบนี้คือสัญญาณของการยกระดับความตึงเครียด เพราะคำพูดของรัสเซียเรื่องการใช้มาตรการที่รุนแรงกว่าเดิม ถูกมองว่าอาจโยงไปถึงอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธธิต ซึ่งสหรัฐและนาโต้ก็จับตาใกล้ชิด มีการเพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศในยุโรปตะวันออกมากขึ้นตั้งแต่เช้าวันนี้ ฝั่งสหรัฐเองก็ออกแถลงสั้นๆว่า เราพร้อมสนับสนุนยูเครน แต่ไม่ต้องการให้สงครามนี้ขยายออกนอกพรมแดน พูดง่ายๆ คือ ทุกฝ่ายเริ่มระวัง แต่ก็ยังไม่มีใครยอมลดแรงกดดันลงเลย นี่แหละครับคือภาพของผลกระทบเบื้องต้นจากการปะทะใหญ่รอบล่าสุด มันไม่ใช่แค่ระเบิดตกกลางเมือง แต่คือแรงกระเพื่อมที่สะเทือนทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และความมั่นคงของทั้งยุโรปและโลก และที่น่ากลัวคือมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เอาละครับ ตอนนี้มาดูกันตรงๆว่าทั้งฝั่งยูเครนกับรัสเซียเขามองเหตุการณ์นี้ยังไง เพราะถึงแม้เราจะเห็นภาพเดียวกัน ระเบิด ควัน เสียงไซเรน แต่สิ่งที่ทั้งสองประเทศเชื่อ และต้องการให้โลกเห็น มันแทบจะตรงข้ามกันเลย ยูเครนตอนนี้พยายามส่งสารให้โลกเห็นชัดครับว่า พวกเขาไม่ใช่ผู้ร้าย แต่คือคนที่กำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เซเลนสกี้พูดเมื่อคืนว่า รัสเซียพยายามทำลายขวัญประชาชน แต่ทุกครั้งที่เขายิง เราจะยืนขึ้นให้สูงกว่าเดิม มันคือภาพของผู้นำที่ยังอยากให้ชาวโลกเห็นว่า ยูเครนยังมีพลังและศรัทธาอยู่ ยูเครนยังบอกได้ว่า ขีปนาวุธที่ยิงสวนกลับไปฝั่งรัสเซียไม่ใช่การล้างแค้น แต่คือการป้องกันตัว
เขาพยายามสื่อว่า ถ้ารัสเซียไม่หยุดยิงพลเรือน ยูเครนก็จำเป็นต้องตอบโต้ เพื่อหยุดภัยคุกคามก่อนที่มันจะเข้ามาถึงบ้านตัวเองอีก ในเชิงยุทธศาสตร์ ยูเครนมองว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วง ปรับตัวเข้าสู่สงครามเทคโนโลยี คือเน้นโดรน ระบบสกัด การยิงแม่นยำ และความร่วมมือกับพันธมิตร ไม่ใช่รบแบบลากยาวเหมือนปีแรก ๆ เขาเชื่อว่าถ้ายังได้การสนับสนุนจากยุโรปและนาโต้ต่อเนื่อง จะสามารถพลิกกลับมาได้ในปีหน้า แต่แน่นอนครับ ยูเครนก็มีปัญหาในบ้านตัวเองเหมือนกัน ทั้งเรื่องงบประมาณ ทหารที่เหนื่อยล้า และความกังวลของประชาชนว่า สงครามนี้จะยาวไปถึงเมื่อไหร่ ถึงจะยังมีกำลังใจสู้ แต่ข้างในก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ง่ายเหมือนช่วงแรก ๆ อีกต่อไป ฝั่งรัสเซียเองแน่นอนว่าเขาไม่ได้มองว่านี่คือการโจมตีพลเรือน สื่อรัสเซียอย่าง RT กับ Tass พยายามรายงานในมุมว่า กองทัพกำลังทำภารกิจจำกัดเพื่อทำลายโครงสร้างทางทหารของยูเครน พูดง่ายๆคือ เขาเชื่อว่าตัวเองกำลังป้องกัน ไม่ใช่รุกราน รัฐบาลรัสเซียยังยืนยันว่า การโจมตีของยูเครนฝั่งเบลกอรอดเมื่อไม่กี่วันก่อน เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพราะเข้ามาในเขตแดนของรัสเซียโดยตรง และสิ่งที่เขาทำเมื่อคืนคือ การตอบโต้ที่สมเหตุสมผลตามสิทธิ์ของรัฐอธิปไตย ในเชิงการเมืองภายในประเทศ รัสเซียยังคุมกระแสไว้แน่นครับ สื่อหลักรายงานว่าการปฏิบัติการเป็นไปตามแผน และได้รับการสนับสนุนจากประชาชน แต่ในโลกออนไลน์เริ่มมีเสียงวิจารณ์เบาๆ จากกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่ถามว่าเราจะรบไปอีกกี่ปี นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามกดไว้ไม่ให้ดัง เพราะมันอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของความมั่นคง อีกมุมหนึ่งรัสเซียยังพยายามใช้สงครามนี้เป็นเครื่องมือกดดันยุโรปครับ ด้วยการพูดเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน ถ้ายังหนุนยูเครน รัสเซียก็พร้อมลดการส่งออกพลังงานให้ยุโรป มันคือการต่อสู้ทางเศรษฐกิจควบคู่กับทางทหาร ซึ่งเป็นหมากที่รัสเซียถนัดมาก สรุปคือตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ยูเครนบอกว่าฉันต้องสู้ เพราะถ้าไม่สู้ฉันจะถูกกลืน ส่วนรัสเซียบอกว่าฉันต้องป้องกัน เพราะยูเครนกับนาโต้กำลังคุกคามชายแดนของฉัน เมื่อทั้งสองฝ่ายคิดว่าตัวเองถูกและจำเป็นต้องทำสงครามมันก็เลยไม่มีทางจบง่ายๆ เพราะไม่มีใครยอมเป็นฝ่ายผิดก่อน และที่สำคัญในสนามจริงตอนนี้ไม่มีฝ่ายไหนชนะชัดเจน รัสเซียได้เปรียบด้านจำนวนและขีปนาวุธ แต่ยูเครนได้เปรียบด้านเทคโนโลยี และการสนับสนุนจากโลกตะวันตก ผลก็คือมันกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่กำลังเข้าสู่ปีที่ 4 โดยที่ไม่มีใครชนะ แต่ทุกคนเริ่มแพ้ในบางรูปแบบแล้ว
เอาละครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มถามในใจว่า แล้วต่อไปจะเป็นยังไง สงครามมันจะหยุดไหม หรือจะยืดไปอีก
ในระยะสั้นนี้สัญญาณชัดเลยครับว่าความรุนแรงจะยังไม่ลดลง เพราะตอนนี้ทั้งรัสเซียและยูเครนต่างกำลังอยู่ในโหมดแสดงพลัง รัสเซียต้องการพิสูจน์ว่า หลังจากโดนโดรนบุกลึกเข้ามาในมอสโกหลายครั้ง เขายังควบคุมจูเมียนได้ ส่วนยูเครนต้องการให้โลกเห็นว่าเขายังมีศักยภาพพอสู้ เพื่อรักษาการสนับสนุนจากยุโรปและนาโต ดังนั้นใน 1-2 เดือนข้างหน้า เราน่าจะยังเห็นภาพการยิงสวนกลับกันไปมา โดยเฉพาะโจมตีโครงสร้างพลังงาน โรงงาน และฐานขีปนาวุธ ยูเครนจะเน้นโดรนไกล ส่วนรัสเซียจะใช้ขีปนาวุธพิสัยกลาง และการโจมตีจากอากาศ พอเข้าสู่ต้นปีหน้า ภาพมันจะเปลี่ยนจากสงครามภาคสนาม ไปสู่สงครามการเมืองมากขึ้นครับ ตอนนี้ในยุโรปเองก็เริ่มมีเสียงแตก บางประเทศอย่างโปแลนด์หรือฮังการี เริ่มลังเลว่าจะส่งอาวุธต่อไหม ขณะที่อังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนียังหนุนยูเครนเต็มที่ แปลว่าในปีหน้าเราจะได้เห็นยุโรปเริ่มถกกันหนัก ว่าจะทุ่มต่อหรือหันไปผลักดันให้เจรจามากกว่ารบ ส่วนรัสเซียยังมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อยู่เหมือนเดิมคือ ยึดดอนบาสให้ครบ และทำให้นาโต้หยุดขยาย แต่เขาก็รู้ว่าการจะยึดทั้งพื้นที่ในตอนนี้แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะต้องแลกกับทรัพยากรและแรงสนับสนุนในประเทศมหาศาล ดังนั้นรัสเซียอาจเริ่มหาทางต่อรองแบบมีเงื่อนไข โดยไม่ยอมใช้คำว่ายุติสงครามตรงๆ ในระยะยาว ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์หรือการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองใหญ่ ๆ โลกอาจต้องอยู่กับสงครามค้างคาแบบนี้ไปอีก 1-2 ปี คือไม่จบ แต่ก็ไม่รบเต็มรูปแบบ ยูเครนจะยังมีการยิงตอบโต้ประปราย ส่วนรัสเซียก็จะยังใช้การกดดันทางพลังงานและเศรษฐกิจต่อยุโรป และอย่าลืมครับ สงครามนี้ไม่ได้อยู่ในสนามจริง มันอยู่ในโลกออนไลน์ ในเศรษฐกิจและในความคิดของผู้คนด้วย ทุกประเทศเริ่มเรียนรู้ว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้ใช้แต่ปืน แต่มันใช้ข้อมูล ความเชื่อ และพลังของสังคมโลก ใครควบคุมเรื่องเล่าได้ คนนั้นจะชนะในระยะยาว ส่วนตัวผมมองว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้ายูเครนยังได้รับการหนุนจากยุโรปต่อเนื่องในปีหน้า เขาอาจยังพอรักษาพื้นที่ไว้ได้ และบีบให้รัสเซียต้องคุยบนโต๊ะ แต่ถ้ายุโรปเริ่มเหนื่อย หรือเจอปัญหาภายใน รัสเซียจะถือว่าชนะเชิงยุทธศาสตร์ โดยไม่ต้องยิงเพิ่มเลย เพราะสงครามแบบนี้มันไม่ได้มีคำว่าแพ้ชนะชัดเจน แต่มันคือเกมของใครทนได้นานกว่า และตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็กำลังทดสอบความอดทนของโลกไปพร้อมๆกัน
สุดท้ายนี้ครับ สงครามยูเครนรัสเซียที่เราเห็นทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ของสองประเทศ แต่มันคือภาพสะท้อนของโลกที่กำลังเปลี่ยนสมการอำนาจ ฝั่งหนึ่งคือรัสเซียที่อยากรักษาโลกแบบเก่า โลกที่มหาอำนาจกำหนดกติกาเอง อีกฝั่งคือยูเครนที่อยากให้โลกยืนข้างหลักการ เสรีภาพ อธิปไตยและสิทธิมนุษยชน และตรงกลางคือพวกเราทุกคนที่ต้องตั้งคำถามว่าเราจะอยู่ในโลกแบบไหน ผมว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องว่าใครยิงใครชนะ แต่คือเรื่องว่าโลกจะเรียนรู้อะไรจากความสูญเสียนี้ เราจะปล่อยให้สงครามกลายเป็นเรื่องปกติ หรือจะเริ่มมองหาทางที่มันไม่ต้องมีใครตายอีก เพราะในทุกการระเบิดที่เห็นในข่าว มันไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่มันคือครอบครัวหนึ่ง ชีวิตหนึ่ง ความฝันหนึ่ง ที่หายไปจากโลกนี้จริง ๆ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจภาพใหญ่ของสงครามนี้มากขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหญ่ระดับโลก เราจะคอยเล่าให้ฟังทุกมุม ทั้งฝั่งรัสเซีย ยูเครน ยุโรป จีน อเมริกา แบบไม่เอนข้าง แต่เข้าใจโลกจริงๆ ผม TANIN ครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังเขย่าโลก ขอให้ทุกคนมีสติ และไม่หยุดตั้งคำถามกับข่าวที่เห็น เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ